ป๊าดพี่น้องครับผม โอ้ย
นี่
มาเจอจังๆเลย
เห็ดกอน้อยครับนี่
อุ้ยความอลังการ
เมนครับอุ้ย
พุ่นอ่ะ อุ้ยพุ่น
พูดครับพี่มาหอดพี่
แม่นครับผม
อุ้ย
มามามา
มา
อุ้ย
อุ้ยเจอจังๆครับ
แม่นครับงามแห้ง
นี่ครับเห็ดกอน้อยบ้านของเบา
แม่น งามแห้งเห็นหรอ
เป็นกอเป็นกออยู่
อุ้ย พุ่นอ่ะ
นี่ครับ
อุ้ย
นี่ เห็ดลังแหล่ครับนี่
งามแห้งครับ
เนียนครับ
พุ่นอ่ะ
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่
อุ้ย
นี่
เอาดอกงามๆก่อน
มา กำลังบานใหม่ๆเลยครับ
แม่นครับ
อุ้ย ดอกกำลังงามเลยครับนี่
เห็นไหมครับ
พี่ อุ้ยเป็นเพิ่งๆอยู่ครับมึงนี่
นี่เลย
อุ้ย
กำลังน้ำอยู่ครับ
พี่ แมนบ่พี่
นี่ห้องแมนครับ
พี่ แมนเบิดครับพี่บุ้ย
สวัสดีครับผมวันนี้มาพอกับบรรยากาศในการหาเห็ดเพาะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับมาพบกันในบรรยากาศช่วงฟ้าครึ้มครับผมมื้อนี้
แม่นครับฝนตกแล้วเห็ดเพาะก็ต้องออกเนาะ
แม่นครับผม พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับหาเห็ดเพาะครับนี่
เห็นพี่น้องปัญหาสองบ่าวก็เลยพากันเศร้าหาครับผม
แม่น เพิ่นได้เป็นโลแล้วครับผม
แม่นครับผม
เถือแหลกในชีวิตของสองบ่าวครับมื้อนี้
ไปเบิ่งสองบ่าวสิได้หลายส่ำใดครับผม
แม่นครับผม
ไป เห็ดเพาะหนังครับผม
แม่นครับผมนี่ ฝนเสอะเพิ่นออกครับ
ขาวๆงามๆเลย
แม่น
นี่ครับเต็มเลย
พี่ เห็ดเพาะหนังครับนี่
ครั้งแรกครั้งแรก
อุ้ย เถื่อแหลกเด้อครับนี่อุปกรณ์ยังบ่ทันพร้อมครับผม
<laughs> พี่บ่าวนี่นี่นี่
นี่ เฮ้ย
นี่ โอ้ยครั้งแรกกับครั้งแรกอีหลีเนาะ
อุ้ย แม่นเถื่อแหลกอีหลีครับนี่
แม่นครับ
นี่ครับ พี่
ออกลายไปหนึ่งตัว
แม่นพี่นี่
ไผ
พี่
เหี่ยวเฮ็ดหัว
อุ้ยเพิ่นอันนี้แล้ว
แม่น
นี่
นั่น
สองในครับนี่
ต้องเคลียร์ให้ยากครับผม
นี่ครับฝนตก
เพิ่นโผล่ขึ้นมาเนาะ
เห็นฝนตกเสอะมาฝนกระโพกันมานำครับ พี่
เห็ดเพาะปีนี้แปลกเนาะออกหลายแห้ง
เมียนครับปีนี้ออกหลายแห้ง อุ้ย
อุ้ย พุ่นน่ะอุ้ย
อุ้ย
ครั้งแรกสิตื่นเต้นแน่ครับผม
เมียนครับผม สอนกับบ่แล้วมา <laughs> มาจะมาเห็ดไข่เนาะ
แม่นครับ
นี่ไง
มีอีกบ้างข้างใน
อุ้ย ไหน
ไปเคลียร์เบิ่งครับผม
ใบไม้มันจะลงลงมาเนาะ พี่
หาเนี่ยนี่กัน
พี่ อุ้ย มัน นี่ครับ
เอาค่อยๆหากับสองบ่าวไปเรื่อยๆครับผม
เมียนครับผมยังพอไปเรื่อยๆพี่เด็กพี่เด็ก
นี่ครับ
เนี่ย
คุณว่า
โอ้ยเป็นแต่หัวใหญ่แห้งตัวนี้อุ้ย นี่
ครั้งแรกก็สิตื่นเต้นเด้อครับผม
พี่ <laughs> เทื่อแรกของการหาเห็ดเพาะครับผม
เห็ดหน้าแหลมาดอกใหญ่ครับแท้
เมียนครับ
คุณน่ะ
นะครับ โอ้
อุ้ย
ย
ครับ
ดอกแข็งดอกงามเด้อครับนี่ ตัวฝนตกใส่เพิ่นซื่อครับ
เห็ดลักออกเนาะ
เมียนครับ
ค่อยๆเก็บเอา เพราะว่ามันเปียกน้ำครับผม
นี่ครับฝนตกใส่เพิ่นอมน้ำเนาะ
เห็ดหน้าแหลดอกใหญ่แห้ง
ป้านี่นะดอกใหญ่แห้งครับ
นี่นะ
เห็นไหม
ได้อยู่บ่
ตัวนี้บ่ได้แล้วครับนี่ ดีครับ
จะได้แกงแซ่บเนาะ
เมียน ปุ่นทั้งปุ่นแบบนี้ นี่ครับ
ขาวๆใหญ่ๆเลย
เมียนงามแม่นครับ พี่ดอกนึง ใกล้ใบไม้ เนี่ยเป็นมูเลยนะ
แม่นครับ
แน่นไกลๆนี่นึกว่าเห็ดผึ่งฝ่ายครับ
บ่ขมเด้อครับผม
แม่นครับ
หวานคือกันครับ
แกงหวานแห้งครับ เหลืองแหล่ครับ เห็ดสมครับหรือเห็ดนางอ่อนครับผม
หนานวล
แมนเห็ดหนานวล
หลายชื่อเนาะ
แมนแต่ละพื้นที่ก็เอิญมาคือกันครับโอ้พี่เด็ก 2-3 ดอกครับพี่ นี่พี่ หนานวลครับ
มันสิเบิดแล้วเนาะ
แมนเห็นพี่น้องมาหมู่บ้านก็ได้พ่อแกงเลยครับ โอ้ย
แกงแซ่บแห้งเด้อครับผม
เนียนครับ
ว่าไม่สิบ่พอแล้วครับผม
แม่น ยังออกเป็นหมู่เนาะ
มาสวยแฮง นี่นะครับ
แต่ว่ามันบ่เห็นรถพี่น้องมาเด้
กำลังออกเลยครับ
ยังดอกงามๆเด้อครับ
ยุ่งก็หลายครับ
แม่นครับ ฝนตกยุ่งก็หลายครับ
พี่บ่าวสูงนึง
ไหน
กำลังออกใหม่ๆสิครับ
แม่น
เห็ดหนานวลหรือว่าเห็ดสมครับผม
แม่นครับสิ
เก็บเห็ดสมปีนะจักเห็ดพอจักอันนั้นเนาะ
แม่นครับผม
หลากหลายอย่างเลยครับผม
เห็ดเริ่มสิห่างๆนะครับ
ไปหลายป่าครับ
แม่น
เห็ดแดงกอครับผม
แม่นครับ พอเห็ดแซ่บอยู่แล้วครับ
พี่น้องว่าแซ่บแซ่บผู้ใดก็ว่าแซ่บเนาะ
แม่น เป็นหนึ่งจิ้มแจ่วก็ได้พี่น้องว่าครับ
นี่ดอกจุ่มเพิ่น
ถึง
นี่ให้กัน บางคนก็ว่าหนึ่งจิ้มแจ่วเนาะบางคนก็ว่าหนึ่งกินกับตำหุ่งครับ
แม่นครับพี่ว่า สองดอก
นั่งดอกงามเลย
แม่นครับ
นี่บ้า
กำลังดอกหน่อยก็มีเล่น
นี่ครับ
พี่
มันก็เป็นเห็ดร่วมเห็ดทั่วไปแล้วครับผม
แม่นครับ
ได้บ่ บ่ได้
ถอย
โอ้ เห็ดหน้านวลครับ
แม่นครับ ดอกใหญ่บ่แพ้ทั้งคู่นะครับนี่ ห้อยพี่น้องมันเคลียร์ไปนะ
หลอดสายตาพี่น้องได้ครับ ได้บ่ได้
ดอกนี้บ่ได้ครับ
ดอกนึง
ยังดอกงามอยู่เลยนี่ครับ เป็น
หลากยาวเลยครับผม
เมนครับ ยังเป็นหมูอยู่ครับนี่ บุคิดว่าสีย่างเนาะ
แม่นครับผม
เพราะมันนี่ก็เขาป้าสวยครับ
ก็เป็นปลาบ้านเด้อครับผม
นี่ครับ
นี่ครับฮะย่างกับสองบ่าวบ่
โอ้นี่ดิดอกนึง
ใช่ละ
พี่ครับ
ถ้ามันจะมีครับผม มันจะดอกใหญ่
นี่พี่น้องเก็บไปแล้วชุดหนึ่งครับ
โอ้ดอกใหญ่จ้ะ
อืม
ไหนมีอีกบ่
ดอกจุ่มเพิ่น
ครับดอกใหญ่
ปาดมันคือครับขาเพิ่น นั่นจอขาครับ
นี่ครับผมดอกย้าย เป็นมูครับผม
เป็นแถวไปคือเก่าเนาะ ข้างในดอกจุ้มๆซ้ำนี่คือสีงามครับ
ถุงมีได้ป่ะ
ไหน จังหวะนี้สิออกเรื่อยๆมัน
แม่นครับ ครับก็มีครับผมมายังกันสองพามาครับ
ดอกเงาสิเนาะ
ได้ดอกเดียว
ดอกเดียวครับ
ดอกงามแห้งครับ
แม่ พี่น้องว่าไปอันนี้กับเกลือมันไปปิ้งครับ
แม่ครับ
อุ้ย
นะได้อยู่
ได้ครับ
สองมาสองตาที่โตครับผมแต่ว่ากระตาบ่ใหญ่แต่ว่าเห็ดเพิ่งจะ บ่หลายครับผมนี่กระตาหน่อยเมื่อ
อันนี้บ่ได้ครับ
ตาเทาครับตาบ่ใหญ่
อุ้ยตานี่เต็มนี่ก็
หาโลอยู่ด้วยครับ
4 โลอยู่นะครับ ถ้าเจ้าหงายท้องไว้ เพิ่นบ่เอาเนาะ
ถือว่าสูง
มันจะดกเนี่ย เพื่อนพี่น้องทางนี้บ่ฮู้จักของแซ่บเนาะ
แม่
ทางบ้านชาวบ้านนี่เขาเจ้าบ่กินกันนะครับ
จักหน่อยก็บ่เหลือแล้วครับผม
แม่น
เห็ดขาวดินห้องนี้ดอกใหญ่ใหญ่
แม่นครับนี่อุ้ย
พี่ว่าดอกนี่ แต่ว่าแค่นี้ออกทันได้หลายครับผม
แม่นมีห้องนี่แหละดอกใหญ่ขาใหญ่เนาะ
มาไม่ได้ไข่ครับผม
แม่น
พี่น้องครับผม อุ้ย มาเจอจังๆเลย
เห็ดกอน้อยครับนี่
ความอลังการ
แม่นครับ
พุ่นน่ะ อุ้ยพุ่น
พุ่นครับพี่มาฮอดพี่
แม่นครับผม มามามา
มามา เจอจังๆครับ
แม่นครับงามแห้ง
นี่ครับเห็ดกอหน่อยบ้านสองบ่าว
แม่น งามแห้ง
แกงแซ่บแกงหวานหวานครับตัวนี้
เห็ดหน้าแหล่ก็มีครับผม
มีนครับ
ยังอีกหลายเลย ไปนำสองบ่าวมากครับผม
พี่
เฮ้ยล่ะพี่
นี่ นี่
พูดนะ
นี่นะ
เห็ดกอน้อยครับ พุ่นตุ่มมุบอยู่
ดอกน้อยก็ยังหลายครับนี่
ครับ
นี่ ดอกกันกำลังพอดีกินนะครับ
เดี๋ยวสิ ช่วยคิดก่อน
นี่
นี่ครับท่าน
อุ้ย
เอาชัดๆเลย
นำหาเห็ดอ้อมที่ดูครับ
แม่นครับเห็ดออกอยู่จุ่มเดียว
มันจิ เมียน หรือบอกกำลังเริ่มออกเนาะพี่ครับ
แม่นครับ ใส่ เห็ดกำลังเริ่มออก
คุณบ้าทางไทยก็ยังมีอีก อยู่ห้อยพี่น้องเคลียร์ย้อยหนึ่งครับสองบ่าวก็เลยมาเปิดเบิ้ง
แสดงว่ายังดอกหน่อยอยู่
เมียน ขุดทางไต่ไป พี่ล่าน้ำหอดปีได้พี่แมนเบิดนี่
โอ้ย ยังหลายอยู่ครับผม
อีหยังไงนี่
เห็ดกอน้อย
เมียนนี่
อยู่ข้างในก็มีบ่ ยังอีกหลายครับผม
เมียนครับห่มใหญ่แห้งครับอยู่นี่
โอ้ย มา ตามมาด้วยเห็ดหน้าแหล่ครับผม
มันเป็นเห็ดรังแด เห็ดรังแดก็มีแต่จุกจุกงามงามพี่น้องเนี่ยพี่
โอ้ย คุณอ่ะ
นี่ อุ้ย ดอกกำลังงามเลยครับนี่
ยังเหลือครับผม
พี่ ไล่มาพี่เลยครับบัน
มาพี่น้องงานไกลๆเพิ่งครับผมมา
เจอจังๆนะครับมัน
ลงมาบ่ได้เอาตาหน่อยมาเด้อครับเพียงแต่ว่าในกล่องเห็นตาหน่อยคือครับ
แม่นครับอุ้ยเต็มตาหนึ่งกับ4 โลหมดเลยครับนี่
แม่นครับผม
บ่น้อยครับผม อู้คุณดอกน้อยๆมันนี่ละมืออื่นผมจะมาเอา
กำลังออกใหม่
ครับ เห็นลังแดดบ่ได้เคลียร์นะครับนี่
แม่นครับ
ว่าดอกหน่อยเพิ่นยังมีอยู่ เห็นแล้ว
ไปยังเหลืออีกครับผม
พี่ยังอีก เดี๋ยวเอาอีกขวด
เดี๋ยวค่อยเอา
ยังแดดนี่
ที่ดอกง่ายครับ ตามด้วยเห็ดปวกครับผม
แม่นครับเห็ดปวกใหญ่เห็นอยู่ดอกเดียวครับ
งัดทั้งงัดครับผม
อืม
ดอกเดียวกับพ้นได้ครับผม
แม่นครับ
ไปยังเหลืออีกครับผม พูดนะ ได้เบิดครับผม
แม่นครับ ดอกแข็งแข็งครับนี่
เห็ดกอน้อย
นี่ครับ หมูเดียวจนเครื่องตาครับนี่
เรื่องจุ่มงามเลยครับ
แม่นครับ เห็ดกอหน่อยเด้อครับนี่
บอกว่าท่านเพิ่นเนาะ
แม่นโอ้ห้อยเพิ่นเคลียร์ไว้เนาะ ดอกจะมีแต่แกงแซมครับ
แม่นครับ
นี่ครับ
ใช่ละ
เป็นกอเป็นกออยู่
อุ้ย พูดอะ
นี่ครับ
อุ้ย ครับมื้อนี้ไปเฮ็ดกอหน่อยครับผม
นี่ครับ
แกงแซ่บเด้ครับผม
แซ่บบ่แพ้เห็ดกอใหญ่เลยครับนี่
แม่นครับ เห็ดเริ่มออกแล้ว มาพุ่มได้แล้วครับ
แม่นแต่ว่าหมู่บ้านมาพี่น้องเพิ่นได้บ่ทันหลายเนาะ
น่ากินง่ายเลย
3 เหรียญ 10พอดีนั่น
นี่ครับ
ข้าวเหนียวผัดกะเพราได้เลยนะครับ ทางไหนครับ
นี่ก็มีครับ มาท่านสองบอมาครับ
ยังเป็นยุมเป็นยุมอยู่นะ
นี่ครับ งามแฮงครับ
กำลังบานใหม่ๆครับ
น่าแหลกเดียวครับผม
ครับ เห็นแต่ไหนก็เห็นกออยู่น้ำกันครับนี่
มาเบิ่งทางครับ ใบไม้เพิ่งๆนี่แม่นโลดครับ
เนียน เนี่ย มีแต่เห็นทั้งนั้นนะครับ
โอ้ย
นี่ กอหน่อยครับ
ออกมางามเลย
ได้ครับ ดอกแข็งแข็ง โอ้
เห็นไหมครับ
ยพี่ โอ้ยเป็นเพิ่งๆอยู่ครับมึงนี่
นี่เลย
อุ้ย
กำลังน้ำอยู่ครับ
พี่ แม่นบ่พี่
คุณครับคุณแม่นครับ
พี่ แม่นเบิดครับพี่บุ้ย
อุ้ย
ตั้งสาบลาบอยู่ครับ มาพี่น้องมาเคลียร์คือกันครับ
แม่นครับ
นี่ เห็ดลังแหล่ครับนี่
งามแห้งครับ
เนียนครับ
มันเป็นเห็ดขาวดินเด้อครับนี่
เห็ดลังแหล่ครับนี่เพิ่นสิมีแหล่ๆหน่อยนึงครับ
แม่นครับ
ดอกหนาแห้งครับ นี่ ดอกยางไงเลย
นี่นะ
ใกล้อยู่ฝนมาตกใส่เนาะ
แม่นครับ นี่
ดอกไงดอกหนาแห้งครับ
ติดข้างครับผม
อุ้ย ฝุ่นอู้ฝุ่นไปฝุ่น
แม่นครับผม เอาข้ามไปเลยครับ
กำลังออกกำลังบานในตอนนี้
แม่นครับ
หมอนี่สองบ่าวเคยมาเอาคู่ปีเนาะ
แม่นครับ เลยจำบอนไว้
แมน
ออกอีหลีครับ พี่จุ่ม พูดนะ
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่
อุ้ย เอาดอกงามๆก่อน
มา กำลังบานใหม่ๆเลยครับ
แม่นครับ
อุ้ย หอมคัก
แต่ปนเนาะ
เนียน โอ้ย
ขออนุญาตทวงเด้อครับผม
เนียนครับผม มีจุ่มมันดูครับ สามดอกในอิ่มครับผม
แม่นครับ เต็มซองกระต่ายเด้อครับผมมันเป็นกระต่ายน้อยๆเด้อครับผมนี่
แมนครับผม
กระต่ายตัวนี้ก็5 โลครับตัวนี้
แมนครับ
3-4 โลครับ
แมน
เพิ่นอ้วนแค่พุ่งมือ
แมนเพิ่นพุ่งออก
มาเด้อบ้านครับสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับหลังจากเลาะมา3ป่าครับผม เลาะป่าส้นแถวบ้านของสองบ่าวครับ นี่สองบ่าวก็เตรียมขึ้นเหนือครับผมก็เลยมาพักผ่อนอยู่บ้านครับ
แมนครับผม
ก่อนสิขึ้นเหนือครับผม
ยังคงความหมานอยู่คือเก่าครับผม
พูดนะ
ปลาบ้านกับหมานแล้วครับแต่ลงไปหลายปลาในจักหน่อยครับผม
แมนครับผม บ่สูกับพี่น้องเนาะ
แมนครับ
เพิ่นมาแต่เด็กครับผม อลังการความหมานคือเก่าครับผมเห็ดหลากสีสันเนาะ
แมนครับ แมนเห็ดก้อน้อยครับเห็ดลังแหล่ครับผมแล้วก็เห็ดไข่โพ่นเนาะ
แมนครับนี่ตานี่เป็นเห็ดสมเห็ด
นี่ก็เป็น แมนเห็ดส้มเห็ดหนานวลครับผมแล้วก็เห็ดเผิ่งเลือดเอียนเนาะ
หนานวลครับผม แมนครับ
แล้วก็เห็ดท่านไงเห็ดท่านเลือดดอกนึงครับผม สุดยอดครับวันนี้
ยังคงความหมานสุดยอดอลังการคือเก่าครับผม
แมนครับผม
บ่าวพุ่งกระเบาเสียงตกหล่องก็จังหน่อยครับผม
<laughs> ย่างมาสามป่าแล้วพี่น้อง
3 ปลาครับผม
เมื่อยเติบอยู่ครับผมแต่ก็
ครับกระสูคือเก่าเนาะ
สู้คือเก่าครับผม
ครับผม
หมานแห้งครับวันนี้สุดยอดแห้งครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านของครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม
แมนครับ
มันหลงว่ามื่นสองบ่าวจะพาไปหมดนี้จากป่าครับผม
แมนครับหรือว่าสิไปทางเหนือก่อนเนาะ
<laughs> แมนครับผม
ครับผมถ้าฟังข่าวจากบ่าวเหนืออยู่ครับผมเอสาวแนทครับไอ้บ่าวชัยครับผม
แมน แมนครับผม นี่มันๆครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาตอนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยครับที่เขามาร่วมกดไลค์กดแชร์ร่วมชมคลิปของสองบ่าวครับผมจนฮอดตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปครับผม
แมนครับผม
ครับเสียงตกหล่องประการใดก็ขออภัยหลายๆครับผม
<laughs> แมนครับ
ครับ
อย่างไรปากสิเมื่อยนะจังนะครับผม
แม่นครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ปากครับผม